สวัสดีค่ะเด็กๆ สนุกกับแนะแนว by ครูบั๊มวันนี้นะคะ เสนอในตอนที่ชื่อว่าเรารักในหลวง
แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลาโลกไปไกล ยามนี้จำต้องจาก
วันนี้ครูบั๊มอยากจะชวนเด็กๆ มารู้จักกับโครงการในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ทรงทำเพื่อประชาชนชาวไทยมาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้พระองค์ท่านจะไม่ได้อยู่กับพวกเราแล้ว แต่โครงการต่างๆ ก็ยังมีการดำเนินการและสานต่อ เพื่อช่วยเหลือประชาชนของพระองค์อยู่ตลอดเวลา ถ้าเด็กๆดูคลิปนี้จบแล้วนะคะครูบั๊มเชื่อว่าเด็กๆจะเข้าใจว่าทำไมคนไทยถึงรักในหลวงค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่ทรงครองสิริราชสมบัติกว่า เจ็ดสิบ ปี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หรือในหลวงรัชกาลที่ เก้า และพระบรมวงศ์ทุกพระองค์ ได้เสด็จพระราชดำเนิน เยี่ยมเยียนประชาชนชาวไทย ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ และได้พระราชทานพระราชดำริในส่วนราชการต่างๆดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อช่วยเหลือประชาชนทุกหมู่เหล่า ซึ่งทุกโครงการล้วนมีจุดมุ่งหมายที่สำคัญคือ ความอยู่ดีกินดี และความผาสุกของประชาชนทั้งสิ้น โครงการในพระราชดำริ เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงวางแผนพัฒนา และทรงเสนอแนะให้รัฐบาลหรือหน่วยงานราชการพิจารณาความเป็นไปได้ และร่วมดำเนินการเพื่อพัฒนาชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชน สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สำนักงานกปร.ได้รวบรวมข้อมูลตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จนถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีโครงการในพระราชดำริทั้งสิ้นจำนวน สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โครงการ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โครงการ แบ่งเป็นโครงการพัฒนาด้านการเกษตร สิ่งแวดล้อม การส่งเสริมอาชีพ การสาธารณสุข การคมนาคม การสื่อสาร การศึกษา และการพัฒนาแบบบูรณาการ กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ได้แก่ภาคกลาง จำนวน แปดร้อยแปด โครงการ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ โครงการ ภาคเหนือ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด โครงการ ภาคใต้ เก ก้าร้อยห้าสิบสี่ โครงการ และภาคอื่นๆอีก สามสิบ โครงการ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อคนไทย ตามที่ได้ทรงสัญญาไว้กับประชาชนของพระองค์ว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม วันนี้ครูบั๊มขอนำโครงการในพระราชดำริ เก้า สิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงคิดและได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนไทยมาให้เด็กๆได้รู้จักดังต่อไปนี้ค่ะ โครงการฝนหลวง เกิดขึ้นเมื่อในหลวงทรงเสด็จพระราชดำเนินเพื่อเยี่ยมเยียนประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ย่านบริเวณเทือกเขาภูพาน โดยทรงสังเกตว่ามีปริมาณเมฆมากปกคลุมเหนือพื้นที่ระหว่างเส้นทางบิน แต่ไม่สามารถรวมตัวจนเกิดเป็นฝนตกได้ ทั้งที่เป็นช่วงฤดูฝน ทำให้หลายพื้นที่ต้องประสบปัญหาแห้งแล้งและขาดแคลนน้ำ ด้วยพระอัจฉริยภาพที่ทรงปรับใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วัดค่าความชื้นทิศทางลม และเติมสารเคมีให้หมู่เมฆมารวมตัวกันกลั่นเป็นเม็ดฝน ภาพเครื่องบินโปรยสารเคมีเติมความชื้นในอากาศให้กับพื้นที่ขาดน้ำ จึงเป็นอีกหนึ่งความห่วงใยของพระองค์ที่ทรงแก้ปัญหาความแห้งแล้ง ขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้ รวมถึงน้ำในภาคการเกษตรนอกฤดูฝน สร้างความชุ่มฉ่ำและชุ่มชื่นใจให้กับคนไทยทั้งประเทศ โครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา จากปัญหาน้ำเสียเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ พระองค์จึงทรงคิดดัดแปลง กังหันน้ำสูบน้ำทุ่นลอย เพื่อบำบัดน้ำเสีย ด้วยวิธีการหมุนปั่นเติมอากาศในน้ำเสียกลายเป็นน้ำดี พัฒนาแหล่งน้ำกินน้ำใช้ น้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม รวมทั้งเพิ่มออกซิเจนให้กับบ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทางการเกษตร จนได้รับการจดสิทธิบัตรในพระปรมาภิไธย และคว้ารางวัลสิ่งประดิษฐ์จากทั่วโลก ในชื่อกังหันน้ำชัยพัฒนา นับว่าพระองค์เป็นกษัตริย์นักประดิษฐ์โดยแท้ โครงการแกล้งดิน จากการเสด็จพระราชดำเนินจังหวัดนราธิวาส เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ทรงพบว่าดินในพื้นที่พรุที่มีการชักน้ำออก เพื่อจะนำดินมาใช้ในการเกษตรนั้น แปรสภาพเป็นดินเปรี้ยวจัด หรือเป็นกรดทำให้เพาะปลูกไม่ได้ผล จึงมีพระราชดำริหาแนวทางแก้ไขโดยใช้วิธีแกล้งดิน ด้วยการขังน้ำเอาไว้ในพื้นที่ จนกระทั่งเกิดปฏิกิริยาเคมี ทำให้ดินเปรี้ยวจัดจนถึงที่สุด แล้วจึงระบายน้ำออก จากนั้นปรับสภาพฟื้นฟูดินด้วยปูนขาว จนกระทั่งดินมีสภาพดีพอที่จะใช้ในการเพาะปลูกได้ โครงการแก้มลิง พระองค์ทรงตระหนักถึงความรุนแรงของอุทกภัยที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร เมื่อปี พอศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด จึงทรงนำแนวคิดแก้มลิงมาปรับใช้ในการแก้ปัญหาน้ำท่วม จากลิงที่เก็บกล้วยไว้ที่กระพุ้งแก้ม แล้วค่อยๆนำออกมาเคี้ยวและกลืนกินภายหลัง เป็นที่มาของโครงการนี้ที่จะเก็บน้ำฝนไว้ก่อน จนกว่าคลองระบายน้ำจะสามารถระบายน้ำได้ จึงค่อยปล่อยน้ำออกไป เป็นทั้งการป้องกันน้ำท่วม และการระบายน้ำเสียออกจากคลองต่างๆด้วย โครงการเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เป็นโครงการตามพระราชดำริของในหลวงที่ทรงดำริให้สร้างเขื่อนเพื่อเก็บกักน้ำและแก้ไขปัญหาน้ำท่วม เป็นเขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย บรรเทาปัญหาอุทกภัยให้กับพื้นที่บริเวณลุ่มแม่น้ำป่าสัก และพื้นที่ท้ายเขื่อน เช่นจังหวัดสระบุรี พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ซึ่งช่วยลดความเสียหายด้านเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยได้อย่างมหาศาล ด้านการเกษตรกรรม เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ทำหน้าที่ส่งน้ำให้พื้นที่การเกษตร ใช้ผลิตน้ำประปา และใช้เพื่อกิจการของโรงงานอุตสาหกรรม ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีและสระบุรี ฟื้นฟูและรักษาสมดุลของระบบนิเวศ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลา และแหล่งประมงน้ำจืดขนาดใหญ่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ มีการสร้างเส้นทางเดินรถไฟผ่านบริเวณเขื่อน ซึ่งเป็นจุดดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยว นอกจากนี้ตลอดทั้งสองข้างทางของถนนที่มุ่งหน้าสู่เขื่อนป่าสัก มีการปลูกต้นทานตะวัน ซึ่งจะบานสะพรั่งในช่วงเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนมกราคม ทำให้มีนักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมเขื่อนป่าสักเป็นจำนวนมาก ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล และความห่วงใยในประชาชนของพระองค์ ด้วยพระอัจฉริยภาพที่ล้ำลึก เป็นพระมหากษัตริย์นักพัฒนาที่ยิ่งใหญ่ ทรงแก้ปัญหาให้ความโหดร้ายของแม่น้ำป่าสักกลับกลายเป็นความสงบเสงี่ยมที่น่านิยม โครงการช่างหัวมัน จากพื้นที่แห้งแล้งมาก จนปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้น จนคนบอกว่าช่างหัวมัน กลายมาเป็นพื้นที่โครงการตัวอย่างด้านการเกษตร เปิดให้ประชาชนเข้าไปเรียนรู้ที่บ้านไร่ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้รวบรวมพันธุ์พืชเศรษฐกิจไว้หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นพืชไร่ พืชผักต่างๆ แปลงปลูกข้าว แปลงยางพารา นอกจากนี้ยังมีกังหันลม ผลิตไฟฟ้า ขายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอีกด้วย นับเป็นการพัฒนาพื้นที่แห้งแล้งให้กลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้ง โครงการครูตู้ การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม พระองค์ทรงเห็นประโยชน์ของเทคโนโลยีดาวเทียมที่นำมาปรับใช้ควบคู่กับการศึกษาของเด็กไทยได้ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้พระราชทานทุนทรัพย์ ห้าสิบ ล้านบาท จัดตั้งมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนครู เปิดโอกาสให้เด็กและประชาชนทั่วไปที่อยู่ห่างไกล สามารถเรียนรู้ผ่านช่องทีวีได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่มีข้อจำกัดเรื่องสถานที่อีกต่อไป โครงการหญ้าแฝก เป็นแนวทางแก้ปัญหาตลิ่งพังจากน้ำกัดเซาะ คนมักจะมองถึงโครงสร้างขนาดใหญ่ที่ต้องอาศัยเงินลงทุนสูง แต่พระองค์กลับมองไปที่จุดเล็กๆ แต่ยิ่งใหญ่อย่างการใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝก วัชพืชที่มีส่วนช่วยอนุรักษ์ดินและน้ำ เพราะรากของมันช่วยลดการชะล้างพังทลายของหน้าดิน ช่วยเก็บกักตะกอนดินในพื้นที่ลาดชัน และยังช่วยปรับปรุงดินให้มีคุณภาพดีขึ้น นับเป็นการแก้ปัญหาที่ทำกินได้อย่างยั่งยืน โครงการเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาที่ชี้แนวทางการดำรงชีวิตจากพระราชดำรัสแก่ชาวไทย เศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาที่ยึดหลักทางสายกลาง ชี้แนวทางการดำรงอยู่และปฏิบัติของประชาชนในทุกระดับให้ดำเนินไปด้วยความพอเพียง และพร้อมที่จะจัดการต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลง จนองค์การสหประชาชาติได้เชิดชูว่าเป็นปรัชญาที่มีประโยชน์ต่อประเทศไทยและนานาประเทศ และสนับสนุนให้ประเทศสมาชิกยึดเป็นแนวทางสู่การพัฒนาแบบยั่งยืนอีกด้วย นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อประชาชนชาวไทย ทรงเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น สังคม และประเทศชาติ คนไทยโชคดีมีพระมหากษัตริย์ที่รักประชาชน ทรงทุ่มเทพระวรกาย ทรงงานอย่างหนัก โดยไม่ได้รู้สึกเหน็ดเหนื่อย เพราะหวังให้ประชาชนทุกคนอยู่ดีมีสุข พระองค์จึงทรงเป็นพ่อของแผ่นดิน ที่ประทับอยู่ในดวงใจของชาวไทยตลอดไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ได้ฟังโครงการในพระราชดำริกันไปแล้ว เก้า โครงการจาก สี่พัน กว่าโครงการนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าพระองค์ท่านทรงมีพระคุณกับแผ่นดินของเราเป็นอย่างมากนะคะ ทรงช่วยเหลือประชาชนชาวไทยในทุกๆพื้นที่ทั่วประเทศไทย ครูบั๊มเชื่อว่าไม่มีที่ไหนที่พระองค์ท่านไม่เคยเสด็จไปเยี่ยมเยียนประชาชนของพระองค์นะคะ สำหรับครูบั๊มนะคะ ครูบั๊มรักในหลวง เพราะว่าครูบั๊มมองเห็นถึงแบบอย่างของความรักและการเสียสละที่พระองค์ทรงมีต่อประชาชนชาวไทย แล้วก็ความอุตสาหะเพียรพยายามในการทำทุกสิ่งทุกอย่างจนประสบความสำเร็จนะคะ ครูบั๊มอยากให้เด็กๆเอาสิ่งนี้ไปเป็นตัวอย่างนะคะ และถ้าเด็กๆอยากรู้ว่าทำไมคนไทยถึงรักในหลวง เด็กๆสามารถค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพระองค์ท่านได้ แล้วเด็กๆก็จะเข้าใจว่าทำไมคนไทยรวมไปถึงครูบั๊มถึงยังคง รักและเทิดทูนพระองค์ท่าน ถึงแม้ว่าพระองค์ท่านจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วก็ตามนะคะ วันนี้ครูบั๊มอยากจะชวนเราทุกคนนะคะ ให้กลับมาทำความดีตามแบบอย่างที่พระองค์ท่านทรงสอน ถ้าถ้าเราสำนึกในพระคุณที่พระองค์ทรงทำให้กับเรา ก็ให้เราทำความดี เป็นคนดี แล้วก็เป็นเด็กดีของประเทศชาติและสังคมค่ะ สนุกกับแนะแนวบายครูบั๊มวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ
สนุกกับแนะแนว by ครูบั๊มวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะว่าวิชาแนะแนวสอนให้รู้จักตัวเอง รู้จักผู้อื่น รู้จักหน้าที่ของตัวเอง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องครูบั๊มและช่องเป๊ก Channel แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ